วันนี้เป็นวันที่ สิบ ของโครงการคนละครึ่งเฟสสี่แต่ว่าเป็นวันแรกของคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะคะเช้านี้เป็นยังไงบ้างเริ่มกันมาประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วเพราะว่าเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่หกโมงเช้านะคะตอนนี้เช็คเช็คดูเนี่ยคนเริ่มลงทะเบียนเยอะมากมีปัญหาติดขัดอะไรยังไงคุณผู้ชมก็อย่าลืมแชทมาบอกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้คือมีให้ทั้งหมดหนึ่งล้านสิทธิ์ก็ต้องรีบกันด้วยและที่สำคัญนะคะสามารถใช้จ่ายได้ยาวไปจนถึงเดือนเมษายนค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่กระทรวงการคลังเปิดให้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสสี่สำหรับประชาชนทั่วไปนะคะก็เริ่มตั้งแต่หกโมงเช้ายาวไปจนถึงเวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีต่อเนื่องทุกวันเลยค่ะโดยระบบจะเปิดให้ลงทะเบียนไปจนกว่าจะมีคนลงทะเบียนครบหนึ่งล้านสิทธิ์ก็แปลว่าถ้าเกิดว่าวันนี้หรือวันพรุ่งนี้มีครบหนึ่งล้านสิทธิ์ปุ๊บคนที่ลงทะเบียนต่อไปก็ไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชมดังนั้นก็ต้องรีบเหมือนกันซึ่งรอบนี้รัฐก็จะช่วยค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมคือ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคนค่ะแล้วก็สำหรับใครที่ลงทะเบียนในรอบนี้ไม่ได้ใช้ได้เลยทันทีนะจะเริ่มใช้ได้ก็คือวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ค่ะ การลงทะเบียนร่วมโครงการทำได้สองช่องทางก็คือถ้าเป็นคนที่เคยได้รับสิทธิ์มาตรการหรือว่าโครงการอื่นๆของรัฐที่มีการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ไปลงทะเบียนได้ที่แอปเป๋าตังหรือว่าเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมยังไม่มีแอปเป๋าตังก็ไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม ได้เช่นกันนะคะ มาดูความคืบหน้าโครงการคนละครึ่งเฟสสี่หลังเปิดให้คนที่เคยร่วมโครงการเฟสสามยืนยันสิทธิ์ตั้งแต่ต้นเดือนก็คือหนึ่งกุมภาพันธ์ ล่าสุดตอนนี้มีผู้กดยืนยันเข้าร่วมโครงการแล้ว ยี่สิบสี่ล้านหกแสนเจ็ดหมื่น คนค่ะ แต่มาดูยอดผู้ประกอบการผู้ชมผู้ประกอบการหรือว่าร้านค้าที่เข้าร่วมเนี่ยตอนนี้มี หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่น รายโดยมีผู้ใช้สิทธิ์ไปแล้ว ยี่สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น รายค่ะมียอดการใช้จ่ายรวม หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท ส่วนเรื่องที่ประชาชนร้องเรียนว่ารอบนี้มีร้านค้าหลายแห่งหยุดรับการจ่ายเงินผ่านโครงการคนละครึ่งคือบางที search ไปอย่างกิ๊ฟเองเนี่ย search ไปปุ๊บอ้าวร้านที่เราเคยใช้หายไปแล้วคุณผู้ชม บางรายก็ถอนตัวออกไปเลยคือไม่ได้หยุดธรรมดานะหลังถูกเรียกเก็บภาษีจากกรมสรรพากร เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอย่างนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยโครงการคนละครึ่งก็ไม่ได้มีการยกเว้นภาษีให้กับร้านค้าอยู่แล้วเพราะว่าตามกฎหมายถ้าเกิดว่าคุณมียอดขายหนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปีก็ต้องมีหน้าที่เข้าสู่ระบบภาษีอยู่แล้วโดยการไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเองค่ะ เมื่อสักครู่นะคะได้คุยกับคุณกุ๊กกุ๊กคุณกุ๊กกุ๊กก็บอกเพิ่งลงทะเบียนไป ราบรื่น smooth as silk ทีเดียว แล้วคุณเอกอัปเดตด้วยบอกว่าล่าสุดเนี่ยคือเช้านี้บอกว่าหนึ่งล้านสิทธิ์ใช่ไหมคุณผู้ชมมีคนลงไปแล้วเกือบ สามแสนสิทธิ์ดังนั้นคุณผู้ชมต้องรีบหน่อยเพราะว่าหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเองอะหายไปเกือบ สามแสนสิทธิ์แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาติดขัดนะปัญหาที่พบมากที่สุดคือการยืนยันตัวตนผ่านการสแกนใบหน้าบางคนบอกว่าสแกนยังไงก็ไม่ผ่านสักทีแต่ถ้าคุณผู้ชมสแกนเกินสิบครั้งนะเกินไปแล้วเนี่ยก็จะไม่สามารถสแกนได้ก็ต้องไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม นั่นเองนะคะ